สบายดีทุกคน สบายดียามแลงๆ มื้อนี้เฮาสิมาพาพี่น้องไปเบิ่งไก่ป่าไปต่อได้เช้านี่ เขาขังใส่กระสุมไว้ผูกไว้ดีจังดี เอาพุ่นละ สิขายก็บ่มีไผซื้อ ให้ไผเอาไปเลี้ยงไผก็บ่เอาไป
เจ้านี่แน่
มีแต่สิลาบกินพี่น้องเอ้ย
นี่แน่
เออ
เจ้าได้ไปต่อไก่
นี่อยู่กับทูน่า สิลาบกินมื้อนี้สิลาบกินสิลาบไก่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย พาพี่น้องไปเบิ่งจักหลักไปแล้วจะผูกย่างอยู่ ผูกใส่กระสุมไว้ค้างใส่กระสุมไว้ อยู่หั่นแหละให้เอาอัน อย่าไปตอกเด้อมันสิหักเด้อ
มันออก อีพอมันออกแล้วไร
เออมันออกมานั่นนี่แล้ว โอ้ย ดิ้นพี่น้องเอ้ยไก่บักงามๆนึงนี่ แก้เสื้อก่อน
บ่ห้าม
ฮะ
ห้าม เฮ้ย
อย่าไปใกล้มัน
อุ้ยอุ้ย เขาไม่จิบไปไฟนะมันที่อูดเก่าได้น่ะ อุ้ยอุ้ยเขาไม่ที่ตั้ง อุ้ยอุ้ยไปได้ไปแล้ว
ถึกล่างสุดท้ายบ่อันนี้นะ ป้าถึกล่างสุดท้ายเลย ล่าง อย่าไปต้องอันต้องเด้อ
อุ้ย <laughs>
นี่
ได้แล้ว
ไก่งามๆพี่น้องไก่ป่านี่ มันงามๆเลย <coughs> ไผก็บ่อยากได้ไปเลี้ยงเนี่ยบ่ ทางนี้สิลาบกินได้นี่นะ สิลาบกิน <coughs> สดๆเลย หางหาก็ได้สองอันนี่ เดือยกันยังบ่ทันได้อัน บ่ทันได้ยาวบ่ได้ดอกเดือยสั้นๆนึง ไก่ยังอ่อนไก่ยังอ่อน โอ้หลุดมือนี่ก็สิบิน 800,000 900,000 โอเคพี่น้องสิลกคนพนก่อน
ผมมัน
กับสิลาบไก่ป่านี่ล่ะกินพี่น้อง
อีพอมันบ่ขี่เขียเต่าติ
ไก่ยังอ่อน
พ่อ
เอ้า
ให้ลูกมันบ่ได้ตาย
เออ
บ่ได้ตายยังวะ โยมเขาใหญ่มันขี่เขียเต่าเด้
แล้วไม่เสียให้พอแน่
จ้ะ
ในหันนะ
อาจารย์ให้ พ่อสาว
เออไปมาเลิศไปมาเลิศ
หาโทรศัพท์คนเลย
สิถ่าดอก
บอลใส่พ่อ
เอ้มองอีหลานั่งนะหันเด้ ใส่ทุน่า <coughs> ใส่ทุน่าไปหาไม้ให้ เดินย่างไปเลยๆย่างไปผู้ ใส่ทุน่าไปหาไม้เสให้เอาไป เออเจ้าเจ้า เขาหางนี่งามมาเลยนี่
ผมมันบ่ได้ มันบ่ได้
หางงามขนาดนั้นฮะ
มันบ่ได้
ยังมาได้นะ เอิง โอ้ทุน่านี่ โฆษณา เครื่องโฆษณาของเหรอ
พอจะ
อ่ะ ลาบไก่พี่น้องมาแล้วเด้อหมูแรงเด้อพอได้อยู่ใกล้นะ ลาบไก่ป่า อาหารป่า
พนอกแกะดูนี่
ฮะ
นี่มีไก่
นั่งพี่สิ
เขาบ่ตกสิ
บ่ตกเคยนั่งพี่ลังมาให้พ่อนี่เออเออเยี่ยม โอ้ยไปใช้กับไปนำ คนละอ่อนลูกติด คนละอ่อนลูกติด
มันเป็นติ๊กต็อก
ฮะ
เขาจะให้เขาจะเรียนเน็ตไม่ให้ได้หรือจะบอก
เออ
เอาไว้เดี๋ยวโทรศัพท์
ปรุงไว้ปรุงไว้ปรุงไว้หันแล้วเออ หันแล้วเออปรุงไว้แล้วเออโอ้ลูกกับมาสออีกแล้วพี่น้องเออปรุงมาแล้ว
ไว้นี่ พ่อ นี่
กดออกนะ
เฮ็ดที่นี่
เออกดออกกดออก
เฮ็ดที่เจ้า เฮ็ดที่เจ้าเดี๋ยวพ่อ
หลักกดออกตี
อุ้ยอุ้ยเฮ็ดที่คนไก่พ่อ
แต่คนไก่หลักกระทายหูบบ่ หน้ากับมาสอพี่น้อง
อุ้ยเห็นคนไก่พ่อ
ไก่ปลาเขาไม่ต้องลวกน้ำห้อนก็ได้ลวกแบบ ดิบๆอย่างที่กะ ออกมดขนน่ะพี่น้องมันพลอยขนมันพลอยดี
อุ้ยเห็นคนไก่แล้วพ่อ
ขนมันพลอยดี
โอ้
นกพลอย ไก่ป่าก็คือกับคนนกเขา
อุ้ย เต็มได้หลายเลยพ่อ
ฮะ
เต็มหลายเด้อ หัวข้อเจ้าจีโคนลงไป
ฮะ
คอมันที่ลกมือติ
นก
ผมมันบ่เจ็บติ
อ้าวเจ๊น้องนกไก่มันตายเหรอเนาะ
ผมมันบ่เจ็บมัน
มานั่งพี่มานั่งพี่เขากล้องมานั่งนี่ไหม มาว่าอยู่พี่ไปแหละแวะอยู่นะ
พอมันเห็นลาจีผูก
หืม
พ่อจะขอไปไกล
เออสิไอพี่น้องเมืองน้ำทุนาเนี่ยมันเว้ายังเป็นแท้นี่ นี่ ว่าอยู่แวะแวะอยู่